สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านทุกคน วันนี้ก็มาดูเหรียญพ่อหลวงนะครับ เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ นี่เหรียญห้าบาทนะครับ แล้วก็มาเหรียญสองบาท แล้วก็เหรียญหนึ่งบาทนะครับ ห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์นะครับ พี่น้อง <coughs> ครับเดี๋ยวผมจะขยายภาพให้ดูนะครับ พี่น้อง ยี่สิบห้าสตางค์นะครับ นี่นะครับยี่สิบห้าสตางค์ นี่แหละครับยี่สิบห้าสตางค์ แล้วก็มาเหรียญเหรียญที่สองนี่เป็น ห้าสิบสตางค์นะครับ พี่น้อง ห้าสิบสตางค์ ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์แล้วก็มาหนึ่งบาทนะครับ นี่นะครับหนึ่งบาท การเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ปีสามเก้าแล้วก็มาเหรียญ สองบาทนะครับ นี่ครับเหรียญสองบาทแล้วก็มาเหรียญห้าบาทนะครับ นี่นะครับเหรียญห้าบาท ห้าบาทที่ผมชี้นะครับ กาญจนาภิเษกมีช่างสองเชือกนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ลุงหลิดด้วยนะครับเหรียญสิบบาทนะครับพี่น้องเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ นี่แหละครับสวยสดงดงามนะครับพี่น้อง ใครมีก็เก็บเอาไว้นะครับ ฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีกาญจนาภิเษกนะครับเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับพี่น้อง นะครับ เหรียญหนึ่งบาทเหรียญสิบบาทนะครับ เหรียญสิบบาท เหรียญห้าบาทนะครับห้าบาทแล้วก็มาเหรียญสองบาทนะครับพี่น้อง เหรียญสองบาทแล้วก็มาหนึ่งบาทนะครับ นี่แหละครับหนึ่งบาท ห้าสิบสตางค์นะครับ นี่แหละครับ เหรียญห้าสิบสตางค์ ก็มาเหรียญ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับพี่น้องใครมีก็เก็บเอาไว้คนรุ่นลูกรุ่นหลานให้ดูนะครับขออายุวันนะ สุขะพละนะครับผม ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับพี่น้อง